ว้ายมีโรคจิตมาแอบดูเขาอาบน้ำ
ฮะอะไรนะ รอแป๊บ เยอะ ไม่นานหลังจากนั้นผมก็ต้องมาอยู่ในห้องพิจารณาคดีกับไอ้โรคจิตที่แอบดูแฟนผม ท่านครับ ผมเข้าใจนะครับว่าท่านอาจจะคิดว่าผมน่ะทำเกินกว่าเหตุไปหน่อย นั่นมันก็ใช่ครับ ถ้าสมมุติว่าผมเป็นคนปกติคนหนึ่งแต่ผมผิดปกติครับ ผมป่วยเป็นโรคที่ถ้าเมื่อไหร่ผมหึงแฟนมากๆ ผมจะอิจฉาตาร้อนจนลูกตาผมจะระเบิดออกมาเลยครับ แล้วผมก็จะตายครับท่าน
เฮ้ยบ้าหรือเปล่าโรคแบบนั้นมันไม่มีจริงหรอกนะ
เฮ้ยไม่รู้อะไรก็อย่าพูดดิวะ
นี่ก็อย่าไปพูดขัดเขาสิ
ผมไม่ได้แต่งเรื่องนะครับท่าน โรคนี้มีอยู่จริง และผมป่วยเป็นโรคนี้จริงๆ โถเอ๋ยน่าจะเอาใบรับรองแพทย์มาจากบ้าน นึกอยู่แล้วว่าจะไม่มีใครเชื่อ
แล้วใครว่าฉันไม่เชื่อล่ะ ฉันเชื่อสิ เพราะว่าเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว แฟนเธอเพิ่งอีเมลสำเนาใบรับรองแพทย์ที่ว่ามาให้ฉันดู เพราะงั้นฉันเชื่อ
โอ้โห แฟนเราเนี่ยคอยช่วยเราตลอดจริงๆ
โอ้ยมันไส้เว้ย เฮ้ยขอพูดอะไรหน่อยดิ
ว่าไง
คือแบบก็รู้อยู่นะว่ามีหลักฐานแล้วว่ามันป่วยจริงแต่ไม่เห็นมีหลักฐานเลยว่าผมไปแอบดูแฟนมันอาบน้ำจริง
โถ่ไอ้พูดงี้มันก็หัวหมอดิ มันจะไปมีได้ยังไง ห้องน้ำนะ มันจะไปมีกล้องวงจรปิดถ่ายอยู่ได้ยังไง
คือว่าอันที่จริงนะมีนะ เพราะเมื่อ 25 นาทีที่แล้ว แฟนเธอเพิ่งส่งคลิปหลักฐาน ว่าไอ้โรคจิตนี่ไปแอบดูเธออาบน้ำจริงๆ
หาคลิปหลักฐานงั้นเหรอ
คืองี้ไอ้หนุ่มฉันไม่อยากจะบอกเธอหรอกนะ แฟนเธอก็คงไม่อยากให้รู้ แต่ตอนนั้นแฟนเธอไม่ได้แค่อาบน้ำ จริงๆ แล้วทุกคืนที่แฟนเธออาบน้ำ แฟนเธอจะถ่ายคลิปลง OnlyFans ไปด้วย ได้ข่าวว่าได้เงินเยอะผู้ติดตามเป็นล้านเลยล่ะ แต่ก็คงไม่อยากให้ อุ้ยโทษที ฉันพูดไม่ระวังเลย